ว่ากำลังเปิดประตูสู่แผนลับระดับประเทศ เบื้องหลังรอยน้ำตาของเด็กชาย มีบางอย่างที่สามารถล้มล้างประเทศได้ทั้งประเทศ ตาบอลลูนที่มีคำพูดอยู่ด้านในเรื่องจริงหรือกับดักของใคร หมุดติดกระดาษหัวเหลี่ยมห้ามกระพริบตาแม้แต่วินาทีเดียว เสียงแตรรถดังก้องกลางสี่แยกราชดำริ อากาศยามเย็นอบอ้าวกลิ่นไอควันรถยนต์ลอยตลบ เด็กชายตัวเล็กผิวคล้ำเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง เขาถือถ้วยพลาสติกสั่นไหวในมือเล็กๆผบ.ตำรวจพลตำรวจเอกวิสรุตก้าวลงจากรถยนต์กันกระสุน สายตาเขาจับจ้องไปยังเด็กที่เดินเปล่าเท้าท่ามกลางถนน ประชาชนรอบข้างไม่มีใครหันมามอง มีเพียงเขาที่รู้สึกสถานกลางอก ชื่ออะไรลูก เสียงทุ้มของนายพลเอ่ยถาม เด็กชายเงยหน้าขึ้นดวงตาขุ่นหมอง ริมฝีปากแห้งผากขยับเบาๆต้นครับ ต้นไม่ได้ยิ้ม เขาไม่ได้กลัวแต่ก็ไม่ได้ไว้ใจ ข้างหลังตึกแถวมีเสียงแปลกๆคล้ายฝาโลหะกระทบกัน พลตำรวจเอกวิสรุตก้มลงใช้ผ้าเช็ดหน้าซับเหงื่อที่หน้าผากของต้น แต่ทันใดนั้น เขาสัมผัสได้ถึงบางสิ่งแข็งๆซุกซ่อนอยู่ใต้เสื้อของเด็ก ดวงตานายพลหรี่ลง มือค่อยๆยื่นไปปลดกระดุมเสื้อขาดขาดของเด็กชาย เขาพบแผงวงจรไฟฟ้า สายไฟพันรอบลำตัวของต้น มีอุปกรณ์บางอย่างที่ดูคล้ายเครื่องจุดชนวน ใจเขาเต้นแรง เหงื่อไหลซึมหลังคอ เสียงรอบตัวเงียบสนิทราวกับโลกหยุดหมุน ใครทำแบบนี้กับลูก เขาถามเสียงเบาราวกับกลัวคำตอบของตนเอง ต้นไม่ตอบ เพียงชี้ไปยังตึกเก่าๆที่ดูทรุดโทรมด้านหลัง ทันใดนั้น หน้าต่างชั้นสามเปิดออก ใบหน้าชายวัยกลางคนแอบมองออกมาชั่วครู่ ก่อนจะหายวับไปกับเงามืดภายในตึก ผบ.ตำรวจรีบโบกมือเรียกสายตรวจ ขณะนั้นสายตาเขาเหลือบไปเห็นอีกสิ่งหนึ่ง กล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ตรงมุมตึก เลนส์มันไม่ได้ชี้ลงถนน แต่มันหันตรงมาที่ต้นและตัวเขาเอง ความหนาวเย็นแล่นผ่านแนวกระดูกสันหลัง ราวกับมีใครบางคนกำลังดูอยู่ เขาค่อยๆยกต้นขึ้นอุ้มไว้แนบอก แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยคำถามนับพัน เด็กขอทานตัวเล็กทำไมถึงมีเครื่องแบบนี้อยู่กับตัว ใครคือคนเบื้องหลัง และทำไมกล้องวงจรปิดถึงจับภาพเขาไว้ เสียงในวิทยุแทรกเข้ามา ศูนย์เรียกศูนย์สองถึงหนึ่งเกิดเหตุระเบิดใกล้สะพานสาทรผู้ต้องสงสัยเป็นเด็กผู้ชาย พลตำรวจเอกวิสรุตนิ่งงัน มือที่อุ้มต้นเริ่มสั่นเล็กน้อย แสงไฟวูบวาบจากรถตำรวจเริ่มสาดเข้ามาใกล้ เขากำลังถูกจับตามอง ไม่ใช่แค่ในฐานะผู้พิทักษ์ แต่ในฐานะหมากตัวหนึ่งในเกมบางอย่างที่ใหญ่กว่าที่คิด และต้นอาจไม่ใช่เหยื่ออย่างที่เขาคิดไว้ในตอนแรก ดวงตาของต้นยังคงจ้องมองเขา ไม่แสดงความกลัว ไม่แสดงความเจ็บ มีเพียงความว่างเปล่า ผบ.ตำรวจรู้สึกได้ถึงบางอย่างผิดปกติ อ้อมแขนของเด็กชายแข็งเกร็ง หัวใจเขาเต้นทีแรงกว่าเสียงไซเรนที่ดังใกล้เข้ามา ใครสั่งให้ทำแบบนี้ เขาถามอีกครั้ง แต่ต้นกลับตอบด้วยน้ำเสียงราบเรียบ เขาบอกให้ผมอยู่เฉยๆจนกว่าจะได้สัญญาณ เสียงนี้ ไม่ใช่เสียงของเด็กหิวโหย แต่เป็นเสียงของคนที่ถูกฝึกให้ไม่กลัว ภายในวินาทีนั้น พลตำรวจเอกวิสรุตกระชับร่างเด็กเข้าหาตัว สายตากวาดมองรอบด้าน ผู้คนเริ่มแตกตื่น แต่ไม่มีใครรู้ว่าอันตรายไม่ได้อยู่ในมือของเด็ก แต่อยู่ในเบื้องหลังของเรื่องทั้งหมด เขารีบเดินไปที่รถ เปิดประตูพาเด็กขึ้นไปอย่างรวดเร็ว เสียงสื่อสารในรถยังคงรายงานเหตุการณ์วุ่นวาย เขาหยิบแท็บเล็ตขึ้น เปิดดูข้อมูลภาพจากกล้องหน้าตึก ย้อนกลับไปยังช่วงเวลาก่อนที่เขาจะมาถึง และเขาก็เห็นมัน ชายในเสื้อคลุมสีเทา เดินมาพร้อมกับต้น มืออีกข้างถือกระเป๋าเอกสาร เขามอบบางอย่างให้เด็กก่อนจะเดินหายไปในซอกตึก ใบหน้า ไม่ใช่คนแปลกหน้า แต่เป็นอดีตผู้บัญชาการที่ลาออกไปเมื่อปีก่อน ชื่อของเขาถูกลบออกจากระบบอย่างเงียบๆ ไม่มีข่าวไม่มีประกาศ ไม่มีแม้แต่ร่องรอยการลาออกที่เป็นทางการ และตอนนี้ เขากำลังกลับมา ไม่ใช่ในฐานะตำรวจ แต่ในฐานะผู้อยู่เบื้องหลังเครือข่ายที่ยิ่งใหญ่กว่ากฎหมาย ผบ.ตำรวจนิ่ง เขาเริ่มเข้าใจ เด็กขอทาน ไม่ใช่เพียงแค่เหยื่อของความยากจน แต่เป็นเครื่องมือ ในเกมที่เดิมพันไม่ใช่แค่ชีวิตของประชาชน แต่คืออนาคตของทั้งประเทศ ภายในรถ อากาศเย็นจากเครื่องปรับอากาศไม่อาจดับความร้อนรุ่มในใจของพลตำรวจเอกวิสรุต เขามองต้นผ่านกระจกมองหลัง เด็กชายยังคงนิ่งไม่พูดไม่ไหวติง เหมือนรูปปั้นที่ถูกสั่งให้มีชีวิต เขาพูดอะไรกับหนูบ้าง เสียงของเขานุ่มลงพยายามไม่ให้ต้นตื่นกลัว ต้นเงยหน้าขึ้น แววตาเริ่มสั่นไหวเล็กน้อย ก่อนพูดช้าๆทีละคำ เขาบอกว่าถ้าผมหนีจะมีอีกหลายคน ต้องตาย หัวใจของพลตำรวจเอกวิสรุต กระตุก เขาหันขวับมาทางต้น หลายคนหมายถึงอะไร ต้นเม้มปากแน่น เขาสั่นศีรษะ ก่อนจะพูดอีกครั้งน้ำเสียงเบาแทบไม่ได้ยิน ยังมีเด็กแบบผมอีกทั่วกรุงเทพ สายตาของผบ.ตำรวจเบิกกว้าง ภาพเหตุระเบิดใกล้สะพานสาทรผุดขึ้นในหัวทันที หากเป็นเรื่องจริง นี่ไม่ใช่แค่การก่อการร้าย แต่มันคือการใช้เด็กเป็นอาวุธ ภายใต้แผนการที่โหดเหี้ยมที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นมา ทันใดนั้น เครื่องมือสื่อสารในรถดังขึ้นอีกครั้ง หน่วยโยดีตรวจพบวัตถุต้องสงสัยที่สถานีรถไฟฟ้าอีกสองจุด พลตำรวจเอกวิสรุตไม่ลังเล เขากดวิทยุสื่อสารตอบกลับ ระงับการเดินรถทุกสายให้หน่วย เค เก้า และเก็บกู้ระเบิดเข้าตรวจทันที ในหัวของเขามีแต่คำถาม ใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง และทำไมถึงต้องใช้เด็ก เขาก้มลงมองต้นอีกครั้ง และในวินาทีนั้นเอง เสียงสัญญาณเบาๆดังขึ้นจากใต้เสื้อของเด็ก เสียง ติด เพียงหนึ่งครั้ง แต่ทำให้เลือดในกายเขาเย็นเฉียบ เขารีบหยิบตัวต้นขึ้นจากเบาะ เปิดประตูรถและพุ่งออกมาด้วยแรงทั้งหมดที่มี เขาวิ่ง ทั้งที่ไม่รู้ว่าจะช้าไปหรือเปล่า ในมืออุ้มเด็กชายนาบอก หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหูตนเอง ทุกฝีก้าวคือการแข่งกับเวลา เขาวิ่งผ่านสวนหย่อมข้างถนน ก่อนจะล้มลงด้านหลังพุ่มไม้ใหญ่ เขาก้มลงสำรวจที่หลังของต้น และแล้วเขาก็เห็นมัน ตัวจุดชนวนแบบอัตโนมัติ เชื่อมต่อกับชิปส่งสัญญาณไร้สาย พร้อมนาฬิกานับถอยหลัง ตัวเลขบนหน้าจอเล็กๆเรืองแสงสีแดง ศูนย์นาฬิกาสี่สิบสองนาที ศูนย์นาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที ศูนย์นาฬิกาสี่สิบนาที เวลาของเขาเหลือน้อยเต็มที มือของพลตำรวจเอกวิสรุตสั่นไหว แต่สายตายังคงแน่วแน่ เขาเอื้อมไปแตะปลั๊กสายไฟเส้นเล็กที่เชื่อมเข้ากับวงจร ต้นหลับตา น้ำตาหยดหนึ่งไหลลงข้างแก้ม ผมขอโทษครับ ผมไม่อยากทำแบบนี้ เสียงของเด็กบีบหัวใจนายพล แต่เขาไม่มีเวลาให้ปลอบโยน เขาคว้าหูฟังติดต่อ หน่วยโยดีรายงานด่วน ต้องการโคตัดระบบตัวจุดชนวนรุ่น ซี เก้าสิบสี่ เด็กชายติดอยู่กับมัน ปลายสายเงียบ ก่อนเสียงผู้เชี่ยวชาญจะตอบกลับมา ให้ตัดสายสีเขียวเข้มก่อนตามด้วยสีน้ำเงินอย่าแตะสายเหลืองเด็ดขาด เหงื่อไหลเต็มขมับ มือของเขาขยับช้าๆอย่างระวัง ลมหายใจสะดุดไปทุกจังหวะที่ปลายนิ้วแตะสายไฟ ศูนย์นาฬิกาสิบเก้านาทีศูนย์นาฬิกาสิบแปดนาทีศูนย์นาฬิกาสิบเจ็ดนาที เขาตัดสายสีเขียว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาหายใจลึก ก่อนตัดสายสีน้ำเงิน ทันใดนั้น หน้าจอหยุดนิ่ง ตัวเลขค้างอยู่ที่ศูนย์นาฬิกาสิบสามนาที เขานิ่งเงียบ ทุกอย่างเหมือนหยุดเคลื่อนไหวไปชั่วขณะ จนเสียงหอบหายใจของต้นดึงเขากลับมา เรียบร้อยเขาพึมพำเบาๆแต่ในขณะที่เขากำลังผ่อนลมหายใจ เสียงข้อความในระบบแจ้งเตือนก็ดังขึ้นอีกครั้ง เป็นเสียงอิเล็กทรอนิกส์ ไม่ใช่ของใครในหน่วยงาน ไม่ใช่ของตำรวจ แต่เป็นเสียงที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อน ยินดีด้วยคุณผ่านการทดสอบ พลตำรวจเอกวิศรุชงัก สายตาเขากวาดไปรอบตัว แต่ไม่มีใคร ไม่มีแม้เงา จากนั้น หน้าจอเล็กๆบนวงจรระเบิดก็แสดงข้อความใหม่ขึ้นมา เป้าหมายต่อไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หัวใจเขากระตุก ภาพตึกอันสูงใหญ่กลางกรุงเทพวาบเข้ามาในหัว ภายในตึกนั้นมีเจ้าหน้าที่กว่าร้อยชีวิต มีเอกสารลับมีศูนย์บัญชาการกลาง และตอนนี้มันคือเป้าหมาย เขาไม่ลังเล รีบคว้าตัวต้นขึ้นอุ้มอีกครั้ง เสียงรถตำรวจวิ่งตรงมาใกล้ แต่นายพลกลับไม่ได้หยุด เขาวิ่งสวนกับมัน ตรงไปยังภารกิจใหม่ เพราะเขารู้แล้วว่า นี่ไม่ใช่แค่การช่วยเด็ก แต่คือสงครามเงียบ ที่ศัตรูมองเห็นเขา แต่เขายังมองไม่เห็นศัตรูเลยแม้แต่เงา เขาก้าวขึ้นรถอย่างรวดเร็ว เสียงเครื่องยนต์คำรามท่ามกลางแสงยามเย็นที่เริ่มโรยตัว ต้นนั่งเงียบอยู่เบาะข้าง แววตาเด็กชายว่างเปล่าแต่ซ่อนบางอย่างไว้ข้างใน สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เขาพึมพำกับตัวเอง สมองประมวลผลอย่างรวดเร็ว ใครมีแรงจูงใจ ใครรู้ข้อมูลภายในระดับนี้ เขาหยิบโทรศัพท์เครื่องพิเศษ ต่อสายตรงถึงรองผบ.ตำรวจ แต่ปลายสายไม่มีสัญญาณตอบรับ เขาเปลี่ยนเบอร์ติดต่อห้องควบคุมกลาง กลับพบว่าทั้งเครือข่ายกำลังถูกรบกวน ต้นฟังลุงดีๆ เขาหันมาพูดกับเด็กชาย มีใครอีกที่รู้เรื่องนี้บ้าง ต้นสบตาเขานิ่งๆ ก่อนจะพูดอย่างช้าๆ มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาใส่ชุดเหมือนตำรวจแต่ไม่เคยพูดชื่อ ผบ.ตำรวจขมวดคิ้ว ผู้หญิงในเครื่องแบบ แฝงตัวอยู่ในหน่วย หรืออาจเป็นคนที่พวกเขารู้จักดี ภาพถ่ายเก่าๆผุดขึ้นในหัว เจ้าหน้าที่หญิงบางคนที่ลาออกไปก่อนกำหนด บางคนย้ายหน่วยโดยไม่มีคำอธิบาย เขาเริ่มมองเห็นเส้นเชื่อมโยง แต่ยังไม่รู้ว่าจุดไหนคือศูนย์กลางของมันทั้งหมด รถแล่นมาถึงสามแยกข้างกรมตำรวจ ไฟจราจรกระพริบผิดจังหวะ เหมือนระบบควบคุมถูกแฮ็ก เขาหยุดรถ ข้างหน้าไม่ใช่ความวุ่นวาย แต่คือความเงียบ ความเงียบที่ผิดปกติ ไม่มีรถคันอื่น ไม่มีเสียงไซเรน ไม่มีแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหน้าประตู ต้นเริ่มขยับตัวใกล้เขา เสียงกระซิบแผ่วเบา เขารออยู่แล้ว คำพูดนั้น เหมือนกระชากเขาออกจากความคิด พลตำรวจเอกวิสรุตยกปืนขึ้น สายตาแน่วแน่ ทุกประสาทสัมผัสตื่นเต็มที่ เขาเปิดประตูรถ อุ้มต้นลงมาอย่างระวัง เสียงรองเท้ากระทบพื้นคอนกรีตดังก้องในที่เงียบ ทันใดนั้น ประตูสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งควรล็อกจากภายใน เปิดออกช้าๆ เอง ภายในมืดสนิท มีเพียงแสงไฟกระพริบสีแดงจากระบบเตือนภัยที่ดับดับติดติด เสียงวิทยุสื่อสารแทรกเข้ามาในหูฟัง แต่ไม่ใช่เสียงของเจ้าหน้าที่ มันคือเสียงเดียวกับที่เขาเคยได้ยินบนตัวจุดชนวนของต้น ยินดีต้อนรับกลับบ้านท่านผบ.ตำรวจ เขาชะงัก อุณหภูมิร่างกายเหมือนลดลงทันที ต้นกอดเขาแน่นขึ้นเล็กน้อย และกระซิบด้วยเสียงสั่นเครือ เขาอยู่ข้างในแต่เขาไม่ใช่คนธรรมดาอีกต่อไปแล้วครับ คำพูดของต้น ดังก้องอยู่ในหัวของพลตำรวจเอกวิสรุต ไม่ใช่คนธรรมดาอีกต่อไปแล้ว เขาก้าวเข้าสู่โถงสำนักงาน พื้นกระเบื้องเย็นเฉียบใต้รองเท้า กลิ่นไฟไม่จางๆลอยมาตามลม เอกสารกระจัดกระจาย เก้าอี้ล้มระเนระนาด เหมือนที่นี่ถูกทิ้งร้างมาหลายวัน แต่เขารู้ดี เพียงชั่วโมงก่อน ยังมีคนอยู่ที่นี่เต็มตึก เขาเดินต่ออย่างระวัง ต้นกอดแขนเขาแน่นดวงตากวาดมองรอบตัว เมื่อเดินถึงโถงกลาง แสงไฟจู่ๆก็ดับสนิท ความมืดมิดกลืนกินทุกอย่าง เสียงเครื่องปรับอากาศหยุดลง โลกเงียบสนิท ก่อนที่เสียงหนึ่งจะดังขึ้นจากลำโพงทั่วตึก เสียงนุ่มเย็นและแฝงด้วยความรู้สึกคุ้นเคย วิสรุตในที่สุดนายก็มาถึง เขาชะงัก นั่นคือเสียงที่เขารู้จักดี เสียงของพลตำรวจเอกอดิศักดิ์ อดีตผบ.ตำรวจผู้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเมื่อสองปีก่อน อดิศักดิ์ เขาพูดชื่อเบาๆเหมือนรำพึง เสียงในลำโพงหัวเราะเบาๆไม่ใช่ทุกอย่างในองค์กรที่นายเห็นคือสิ่งที่เป็นจริง บางครั้งเราต้องสร้างวิกฤตเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง นายเอาเด็กมาเกี่ยวข้องทำไม เสียงพลตำรวจเอกวิสรุตกดต่ำเต็มไปด้วยโทสะ เด็กพวกนั้นเป็นเพียงจุดเริ่มต้น เพราะผู้ใหญ่ในตึกนี้แข็งแรงเกินไปที่จะล้มได้ด้วยมือเปล่า ทันใดนั้น ประตูเหล็กด้านในเปิดออกเอง เผยให้เห็นห้องบัญชาการลับที่ไม่เคยมีใครรู้ว่ามีอยู่ ภายในห้อง แสงจอสีน้ำเงินกระพริบ มีโต๊ะกลมล้อมด้วยจอมอนิเตอร์นับสิบ และตรงกลางห้อง ชายคนหนึ่งยืนหันหลังให้ เงาร่างสูงใหญ่แต่งเครื่องแบบเก่าของผบ.ตำรวจ เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังขึ้นช้าๆ เขาหันกลับมา ใบหน้าผอมลงไปมาก แต่ดวงตาเต็มไปด้วยประกายของใครบางคน ที่ไม่เคยลืมความแค้น สวัสดีคนที่เคยแทนที่ฉัน วิสรุตยกปืนขึ้น แต่อีกฝ่ายไม่ขยับ เพียงยิ้มบางๆแล้วพูดว่า เกมเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นเอง วิสรุตยืนแน่นิ่ง มือจับปืนแนบลำตัว สายตาไม่ละจากอดีตผบ.ตำรวจผู้ยืนตรงหน้า ต้นหลบอยู่ข้างหลังเขา มือเล็กๆกำชายเสื้อของวิสรุตแน่น กลัวแต่ไม่กล้าร้องไห้ แกหายไปจากระบบทุกแฟ้มข้อมูลทุกภาพกล้องวงจรปิดลบหมด เสียงของวิสรุตนิ่งแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน ทำไม อดิศักดิ์หัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นไม่ได้บ้าคลั่ง แต่นิ่งเย็นและมั่นใจเกินมนุษย์ธรรมดา เพราะระบบไม่สามารถรองรับความจริงได้ และเพราะฉันเห็นบางอย่างที่คนอื่นไม่กล้ามอง เขาเดินเข้ามาใกล้อีกไม่กี่ก้าว ภาพจากจอมอนิเตอร์ฉายให้เห็นใบหน้าของเด็กๆ หลายสิบคน ในมุมเมืองที่แตกต่างกัน เด็กขอทานเด็กไร้บ้านเด็กที่ไม่มีใครสังเกตเห็น เด็กคืออนาคตแต่พวกเขาถูกละเลยถูกทิ้งเหมือนเศษขยะ ฉันจึงเปลี่ยนพวกเขาให้กลายเป็นกุญแจ กุญแจสู่หายนะ เสียงของวิสรุตสั่นน้อยๆ เขายังไม่ยิง ยังรอฟัง ไม่ใช่หายนะแต่คือการรีเซ็ต เมื่อโลกเต็มไปด้วยคนโกงคนหิวอำนาจกฎหมายถูกใช้เป็นอาวุธ ต้องมีใครสักคนเริ่มต้นล้างกระดาน วิสรุตขบกรามแน่น โดยใช้ชีวิตของเด็กเป็นเครื่องมือ อดิศักดิ์หรี่ตามอง แล้วตอบด้วยน้ำเสียงเรียบเย็น เครื่องมือคือสิ่งที่ถูกเลือกเพราะพวกเขาไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรเลย ฉันเพียงให้พวกเขาคุณค่าที่สังคมไม่เคยให้ ต้นสะอื้นเบาๆ เสียงสั่นผ่านลำคอ เขาบอกว่าถ้าเราทำดีเขาจะให้พวกเรากลับไปมีบ้าน คำพูดนั้น เหมือนฟันแทงเข้าที่หัวใจของวิสรุตทันที เขาก้าวเข้าไปอีกหนึ่งก้าว และบ้านของเด็กๆอยู่ตรงไหนในแผนของแก อดิศักดิ์ยิ้มอีกครั้ง และหันกลับไปมองจอ ที่ใจกลางของการเปลี่ยนแปลง หรือที่ใจกลางของระเบิดแล้วแต่นายจะเลือก ทันใดนั้น เสียงนาฬิกานับถอยหลังดังขึ้น จากจอภาพกลางห้อง ตัวเลขสีแดงปรากฏ ศูนย์นาฬิกาห้าสิบเก้านาที ศูนย์นาฬิกาห้าสิบแปดนาที ศูนย์นาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที ถ้าฉันหยุดนายตอนนี้ทุกอย่างจบไหม วิสรุตถามขณะเล็งปืนไปที่หัวใจของอดิศักดิ์ แต่คำตอบที่เขาได้รับ คือรอยยิ้มเจือเศร้า มันไม่เคยเกี่ยวกับฉันเลย เพราะแม้ฉันจะตายระบบก็ยังเดินต่อไป วิสรุตจ้องหน้าคนตรงหน้า ความเงียบขังแน่นในห้องบัญชาการ เสียงนับถอยหลังยังคงเดินหน้า ศูนย์นาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที ศูนย์นาฬิกาสี่สิบนาที ศูนย์นาฬิกาสามสิบเก้านาที เขาตัดสินใจ ลดปืนลงเล็กน้อย แต่ไม่ใช่เพราะลังเล เขากดปุ่มฉุกเฉินที่ซ่อนไว้ในข้อมือ ส่งสัญญาณตรงไปยังศูนย์ควบคุมระบบแม่ข่ายกลาง ฉันไม่ขอเล่นเกมของแกอีกต่อไปแล้วอดิศักดิ์ เสียงเขาหนักแน่น และฉันจะไม่ปล่อยให้เด็กคนไหนต้องกลายเป็นเครื่องมืออีก อดีตผบ.ตำรวจ หยุดนิ่ง แววตาสั่นไหวเพียงครู่เดียว เหมือนคนที่เพิ่งรู้ตัวว่าสิ่งที่ตนสร้างกำลังถูกทำลายจากภายใน ทันใดนั้น เสียงของหน่วยไซเบอร์ดังขึ้นในหูฟังของวิสรุต ระบบควบคุมถูกยึดคืนแล้วครับท่าน การนับถอยหลังหยุดลงอุปกรณ์ทั้งหมดเข้าสู่โหมดปลอดภัย เขาถอนหายใจ ต้นเงยหน้ามองด้วยแววตาสว่างขึ้น ในดวงตาเด็กน้อยมีความหวังกลับมาอีกครั้ง อดิศักดิ์ทรุดตัวลงนั่ง เงียบ เหมือนคนหมดแรง หรือบางทีหมดหนทาง นายแพ้แล้ว วิสรุตพูดเบาๆขณะเดินเข้าใกล้ แต่ฉันจะไม่ลบชื่อแกจากความทรงจำขององค์กร เพราะเรื่องนี้จะเป็นบทเรียนว่าเราหลงลืมใครไปบ้าง เขาเดินออกจากห้อง ต้นจับมือเขาแน่น ทั้งสองก้าวผ่านโถงที่เคยเงียบงัน มุ่งหน้าสู่แสงสว่างภายนอก แสงอาทิตย์ยามเช้าทะลุผ่านเมฆ อุ่นและนิ่ง เสียงนกเริ่มร้องแผ่วเบา เขาเงยหน้ามองตึกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ยังคงสง่างาม แม้เพิ่งผ่านวิกฤตที่สุดในประวัติศาสตร์ ต้นหันมาถามเสียงเบา แล้วพวกเราจะมีบ้านจริงๆไหมครับ วิสรุตยิ้ม ไม่ใช่ยิ้มที่ให้ความหวังลมๆแล้งๆแต่เป็นรอยยิ้มของคนที่ตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงจริงๆลุงสัญญา ว่าเด็กทุกคนจะไม่ถูกลืมอีกต่อไป สิ้นเสียงนั้น เขาก้มลงกอดต้นแน่น ท่ามกลางเสียงไซเรนของรถตำรวจ และเสียงฝีเท้าของทีมกู้ภัยที่กรูกันเข้ามา เรื่องราวที่เกือบจบลงด้วยโศกนาฏกรรม กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง จากคนหนึ่งคน ที่ไม่ยอมหลับตาให้กับความเจ็บปวดของผู้ไร้เสียง และจากเด็กคนหนึ่ง ที่ถูกมองข้าม กลับกลายเป็นเสียงแรก ที่โลกนี้เลือกจะฟัง